สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปรีวิวซีรีส์ จูราสสิค เวิลด์ ค่ายครีเทเชียสซีซั่นที่ 5 นะครับ ซึ่งซีซั่น 5 นี้นะครับ ก็เป็นซีซั่นภาคจบแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปนี้กันแล้ว ก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของ จูราสสิค เวิลด์ ค่ายครีเทเชียสซีซั่นที่ 5 ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูซีซั่นที่ 5 นะครับ ก็สามารถไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครดูมาแล้วหรือไม่สนอะไรเนี่ย ก็ดูคลิปนี้ต่อได้นะครับ คือในซีซั่น 4 นะครับ เราก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงเนาะ ซึ่งคือคอนเซปต์นะครับมันแบบน่าสนใจดีนะ แต่ว่าเขายังเล่าออกมาได้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ หรือจะเรียกว่าซีซั่น 4 เนี่ยห่วยมากก็ได้นะครับ ก่อนที่ผมจะดูภาคนี้นะครับซีซั่น 5 เนี่ยผมก็กลัวนะครับว่ามันจะออกมาเหมือนซีซั่น 4 หรือเปล่านะครับ ที่ไดโนเสาร์นะครับทั้งเรื่องเนี่ยโผล่มาอยู่แค่ 30% นะครับ อีก 70% คือเจ้าแบรดแล้วก็แบรดเอ็กนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเกลียดมากนะครับในซีซั่น 4 ภาคที่แล้วเนี่ยก็คือบทของไดโนเสาร์นะครับ บทน้อยและยังบทห่วยนะครับ โดยเฉพาะทีเล็กสองแม่ลูกนะครับ Big Eaty และ Little Eaty ที่เจ้า Big Eaty นะครับมันก็ไปสู้กับเจ้าเคนโทซอรัสนะครับ เจ้าเพียสอยู่ 3-4 ตอนเต็มๆนะครับ แล้วใน 3-4 ตอนนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้สู้กันด้วยนะครับ เจ้า Big Eaty เนี่ยมันก็คำรามใส่เจ้าเพียส เจ้าเพียสเนี่ยมันก็แกว่งหางไปมานะครับ จนสุดท้ายนะครับ เจ้าเพียสเนี่ยก็ใช้หางหนามของมันนะครับ ฟาดไปที่แผลของเจ้า Big Eaty นะครับทำให้เจ้า Big Eaty เนี่ยสลบไปนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยครับ ฉากต่อสู้มันมีแค่เนี้ย ส่วนที่เหลือนะครับก็คำรามใส่กันแกว่งหางไปมานะครับ แต่ในภาค 5 นี้นะครับ ต่างจากภาค 4 โดยสิ้นเชิง ในภาคที่แล้วนะครับ ภาค 4 เนี่ยไดโนเสาร์บทน้อยไดโนเสาร์บทกากแบรดก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในภาคนี้นะครับบทของพวกหมาเหล็กแบรดเนี่ยก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ส่วนบทของไดโนเสาร์นะครับ ก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะบทของทีเล็กเนี่ยคือโคตร MVP เลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวเด่นของซีซั่น 5 ภาคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงนะครับที่ผมโคตรชอบในซีซั่นนี้เลยนะครับ ก็คือฉาก Final Battle นั่นเองครับ ถ้าคุณไปดู Jurassic World Dominion นะครับแล้วเห็นว่าฉาก Final Battle เนี่ยมันห่วยนะครับ คุณก็น่าจะรู้ว่ามันกากแค่ไหนนะครับ คุณต้องมาดูภาคนี้นะครับ Jurassic World ค่ายครีเทเชียสภาคนี้ ฉาก Final Battle นะครับ โคตรมันเลยนะครับ ตอนที่ 11 กับตอนที่ 12 นะครับ ฉากที่สู้กันนะครับ คือมันมากนะครับ โคตรมันเลย โดยเฉพาะฉากที่เจ้าบิ๊กอีตี้นะครับ สู้กับเจ้าสไปโนนะครับ แล้วฉากที่มันกัดกันนะครับ คือเลือดเต็มปากเลยนะครับ คือภาคนี้นะครับเขาไม่สนแล้วนะครับว่าการ์ตูนเด็กนะครับเขาก็ทำฉากต่อสู้ให้มันโหดๆหน่อยก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะให้คนนะครับดูได้ทุกวัยสำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ 9.5 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ก็เพิ่มมา 0.5 คะแนนนะครับ หนุกกว่า Jurassic World Dominion นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ Jurassic World ค่ายครีเทเชียสนะครับทำภาค 6 มากเลยนะครับ ซึ่งในภาคนี้นะครับ พวกเขาก็ได้กลับไปบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นแบบพวกผู้ปกครองของพวกเด็กๆต่างๆนะครับ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบนะครับ เพราะว่าตอนที่พวกเขาเนี่ยโตแล้วนะครับ แล้วก็มาประชุมคุยกันนะครับ แล้วบุ๊กลินนะครับ ก็บอกกับดาเลียสว่ารู้จักคฤหาสน์ล็อกวูดไหมนะครับ แล้วเธอนะครับก็บอกอีกว่าเห็นว่ามีไดโนเสาร์นะครับออกมาจากคฤหาสน์ล็อกวูดแล้วดาเลียสนะครับก็ได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเมื่อเขาหันไปที่นอกหน้าต่างนะครับ ก็เจอกับเจ้าแบคคิโอซอรัสนะครับ ที่ยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้นะครับ แล้วเรื่องก็ตัดจบไปแค่นั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากให้ Universal กับ DreamWorks นะครับทำภาคต่อมากเลยนะครับ ภาค 6 เพราะว่าแฟรนไชส์หลักที่เป็นหนังใหญ่เนี่ย มันก็จบไปแล้วด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งทุกคนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับซีซั่น5ซีซั่นนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย